สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เป็นวันแรกที่น้องมีสุขทำอะไรคะไปไหนครับวันนี้
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนค่ะวันนี้ป.1 วันแรกค่ะวันแรกหมายถึงว่าไปโรงเรียนจริงๆนะท่านผู้ชมนะไม่ใช่เรียนออนไลน์นะ นี่เสื้อผ้าสุพงองเดียวตอนนี้ก็กินข้าวอยู่ไหนคะอยู่ร้านคุณแม่นะคะตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก ปึ๊บ7 โมงท่านผู้ชม 7:05 น.นะครับเราเหลือเวลาประมาณสัก10 นาทีเนาะเพราะเราต้องรีบไปตอนเช้าแล้วก็ให้คุณครูมารับตอนเช้าท่องอะไร คุณครูบอก
ศัพท์
ท่องศัพท์ภาษา
อังกฤษ
โอเคค่ะ วันนี้ก็ตอนนี้ก็กินข้าวอยู่ท่านผู้ชมนี่ครับเดี๋ยวเรารีบกินข้าวก่อนนะครับคุณแม่ก็ทำ น้ำอยู่นะ คุณพ่อก็ถ่ายวิดีโอมีสุขก็กินมัมมัมนี่ได้ข้าวกับอะไรบอก FC หน่อย ข้าวกะเพราไก่ไม่ใช่ ไข่ทอดไข่ดาวไก่ทอดไข่ดาวนะครับอ่ะเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วเราไปโรงเรียนกันนะท่านผู้ชมนะไปดูบรรยากาศตอนเช้าที่หน้าโรงเรียนมีสุขกันครับกัน ไปจวด เราจะเดินทางแบบขึ้นเครื่องบินส่วนตัวนะท่านผู้ชมนะนี่ครับ <laughs> ก็ เว็บส่วนตัวไปจวด เราเว้นมาแป๊บนึงเราถึงแล้วครับท่านผู้ชมนี่นั่งเรียนมีสุขครับ ฮะ เอากระเป๋าลูก กระเป๋า โอ้ เดี๋ยวเรามา นี่ครับ พ่อเป็นคนถ่าย เดี๋ยวเราจะเข้าไปนะตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวรอรถแป๊บหนึ่งนะ เป็นไงบ้างเดี๋ยวถามความรู้สึกกัน วันแรกเป็นไงบ้าง <laughs> ตื่นเต้นเลยท่านผู้ชมโอ้โห เนี่ยโอ้กระเป๋าหนักไหมเนี่ยดูดิเดี๋ยวพ่อดูแลความเรียบร้อยให้ก่อน ท่านผู้ชมโอ้ขวดน้ำก็เอามานะพวกน้ำพวกแมสอย่าลืมนะ กระเป๋าอยู่ในนี้แล้วก็เสื้อกันหนาวนะ แล้วก็ตังอยู่ในนั้นนะ
เค
โอเคไหม
โอเค
นี่นะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ข้างในนะครับผู้ปกครองน่าจะไปส่งข้างด้านหน้าได้เนาะแต่เข้าไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวมีสุขมาวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าห้องตัวเองอยู่ตรงไหนนะครับ
ดู
รู้อยู่นะคุณนกเล็กบอกยังโอเคครับไอ้จวด จะสวยคุณครูด้วย ครับอ่ะ ไป โอเคนะ พ่อมาส่งแค่นี้นะ เดี๋ยวตอนเย็นมารับ ประมาณบ่าย 3:30 บ๊ายบาย